ปุ๊คือเก่า
จักเดือนจักเดือนแล้วนี่
ในรอบพอดีครับ
ได้รอบพอดี
ครับ
แม่ลูก
แม่นครับ
โอ้ ลูกก็ปุยลุยดีอยู่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาไปหาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าได้ลูกยักษ์โตแล้วบ่นี่
มันก็บอกเป็นหยังหรอก
ห้าหมื่นห้าสูงร้อย
ขายเจ้าเจ้าเด้อเจ้าได้แต่พอได้จะขาย
สูงร้อยสี่ไปอ่ะ
สูงสูงร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด
นี่
เปิดไว้
อะ
สามหมื่นเท่าไหร่กว่าคัน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นต่อรองได้อีก
ห้าหมื่นหา
ห้าหมื่น ต่อรองอีก
ครับผมได้ครับต่อได้เบิดมือ
เอาผู้ใดมัก ลูกมันปุยลุย
ได้ยินประกาศแล้ว
แม่ก็ผสมแล้ว
ลูกลูกท้องสุกเลย
ครับผมงามอยู่ แกงขาก็ดีอยู่
แม่มันก็ทับเราทับของท้องสุกคือเอา
ครับผม
ผมมาซื้อเบิดสุดมันหนึ่งแสนหนึ่งมันก็บ่ให้
อืม อืม
มาเนี่ยมันมันไม่เอื้อยมันบ่
ครับ
ผมไม่ซื้อไส้มันมันว่าจะขายตัวนี้ห้าหมื่นผมว่า
อืม
เอามันบ่แม่นหรอกพ่อแม่เอ้ยสี่หมื่นก่อนแล้ว
มารับเอาเงินครับอยู่ก่อนในการเลย
หักมาให้ไปแล้วเด้ว่าให้รอดให้ผมแน่
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
ครับศูนย์แปดห้า
ว่า
หนึ่งศูนย์ห้าแปดสองห้าหนึ่ง
จากไสครับ
จากราศีครับ
เอามันหมันครับ
อ่าอย่าเฝ้าอย่าฟังครับ อ่างัวคุ้ยหามันผิดมันพลาด ขายหลายๆตัวแล้วก็ให้บางที่ก็สิรับเงินบ่หมดก็มีครับหาหมองรับเงินบ่ได้ก็มี
โอ้เดี๋ยวครับ หาหมองยางก่อน
กับซ่าครับอย่าเฝ้าบางที่พี่น้องมากันหลายๆคนนะครับบ่เอาจักคนก็มีครับมึงแต่ต่างคนต่างอ่าว่าผู้นั้นเสียวผู้นี้เสียว
ขอท่านหน่อยนะครับเด้อลุงเอ้ย
กับมีคือกันครับ เอาฉะนั้นแล้วอย่าเฝ้า
สบายดีลูกชาย
เอาขายแล้วเจ๊
ผูเขาแม่
แม่ครับ
ฮะ
แม่ครับ
แม่สาวน้อย เปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
หมื่นหาปัญหาครับ
หมื่นหาพันหาอืม
เอาแล้วนี่รถยัง
หมื่นหาพันหาครับ
ครับ อ่ารถวัวรถคุ้ยก็ยังเข้ามากันอยู่
ขายดีอยู่
เอาแล้วก็ขั้นที่ประกาศ
สูงเท่าไหร่ล่ะ
เคลื่อนอยู่ครับอาจารย์เลยครับ ประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบวก ต่อรองได้อีก
หกหกเจ็ดเจ็ดน่ะ
อืมนิดหน่อย
ยังบ่ทันเคลื่อนครับ
เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะลูก
อ่าสามห้าสองหก
ละฝากเบอร์โทรครับ
บ่ทันเคลื่อน
ศูนย์หกห้า
ว่าไปละ
เจ็ดหกศูนย์ศูนย์เก้าสองหกจ้า
จากไสครับ
จากบ้านเชือกอำนาจเจริญจ้า
อ่ามันบานนะลูกเด้อ
จะเป็นสี่เก้าห้าสี่สุดท้ายเจ็ดสอง
อ่าสบายดี
นี่ก็ยังบ่ทันเคลื่อน
มีแต่แม่สาวเบิดติน่ะ
ยินแล้วครับไปเคลื่อนเลยเด้อครับขอบคุณ
นี่นี่แม่ผู้นี่ โอ้ คือปุยลุยนี่เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่เศร้าหา
เอาเลือกเอาเลือกมาครับพี่น้องขับวัวคุยหลาย
เดี๋ยวได้ลงเรียกเด้อเอาซุ่มนี่แล้วก็
ครับ
สองหมื่นหาครับ สูงร้อยสูงสี่ร้อยสาม
เอาวัวแค่ครับอยู่ทางด้านหน้าผม การนี่เอาผู้ใด
ตัวเถิกเปิดตัวไหนลูก
ก็เปิดเท้าหากันค่ะพ่อ
ฮะ
เท้าหาคือกันค่ะ
เศร้าหาคือกัน
แมนค่ะ
เอาเลือกเบอร์ครับครับงัวคุ้ยหลายครับ
ไผมักจะเรียกเอา
จุ่มกล้วยอยู่
เอาฝากบอกพี่บอกน้อง
ต่อรองไหนอยนะลูกเนาะ
ได้ค่ะ
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเก้าค่ะ
เอามันหมันครับขอบคุณลูก
ช่วงนี้ถือแห้งครับ
เอาลูกเล็กเท่าไหร่นี่
ตัวนี้มาครับไม่รอครับผม
คุยรอ
ครับลูกลูกข้างใบครับ
ลูกทองใบ
ร้อยยี่แปดความสูง
ร้อยยี่แปดส่วนสูง
ยาวครับยาว
อืม
สิบเดือนครับอาจารย์
แข้งขาก็ดี
ครับ
สุดยอดเลยมึงหนาเนี่ย
เบื้องหน้านะครับเบื้องหน้าเบื้องข้อมัน
เข้า อัตลักษณ์ ตาเตี้ยมแก้มจันทร์รอ เขาเปิดกว้างดี
มีกำไรหอดกำไรขามีครับ
โอ้แข้งขา แมนครับ
สายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเนี่ย
แมนครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
เจ้าสองครับ
เก้าสองต่อแล้วไหนคือเอาดูลูกเหล็กเนาะ
ได้ครับตัวลงไหนครับ
อืมรออยู่ดิ
โทรมาตัวโหลดครับ
สองหมื่นสองเนาะ
ครับ
งามอยู่งามอยู่เอาปะ
เวียดนามให้เวียดนามให้สองหมื่น
เออเออใกล้แล้วละได้ขายอยู่ตรงมือนี่ฝากเบอร์โทรลูกเล็ก
ใกล้ละ ต่อศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกลูกเล็กโพนทองมันหมานครับ
พอเล็กควรทองครับผมขอบอาจารย์ครับ มาตรคุณบ่
มาจากงัว
ครับ
เพราะว่าเขามาคุ้ยนี่ล่ะเอามาอีกแล้วงัว
ครับผมพอ
สบายดี แม่
แม่ครับ สวยง่ายมากเลยครับ
เขียวจังหวัด
เดี๋ยวอ่าอ่าอ่าเมื่อนกับอีกห้าร้อย
หมื่นหานเมียงกับหาร้อยบ้านบ้าน
บ้านบ้านๆครับ
หมื่นกับหาร้อยครับ
ครับครับครับนี่
อืม
ต่อต่อ
ต่ออดีอยู่นี่หมื่นห้าร้อยครับ ต่อรองได้อีก
ได้ได้หน่อยๆไม่ได้หลายนี่
ที่เอา
แต่นิดเดียว
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ครับครับเบอร์โทรจำบ่ได้พุ่นละวิไลวิไลสาครับ
เอามีไรสักทางพุ่นเนาะอ่าสบายดีครับ สีเผือกเผือกๆเอาจักบาทนี่
เก้าเอ็ดค่ะ
ผูขึ้นไหมโอ้หน้าตาเพื่อเบอร์ดีตัวละสองหมื่นเอ็ดครับ
เอ็ดก็ต่อได้อยู่ดอก
สองหมื่นเอ็ดครับ สูงร้อยสามไปร้อยยี่สิบห้าขึ้น
ฮัลโหล
อืม
เอาสำหรับเจ้าฟ้ารถครับ เอาฟังประกาศเลยครับเด้อเอารถหลายคนหลายครับให้ฟังเลยครับเด้อหาเดินคนเดียว
ต่อรองหน่อยเนาะ
เอาสำหรับ
เอาไปมากน้ำฝากเบอร์เธอนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ว่าไป
แปดหนึ่งหกแปดเก้าเก้าศูนย์
อ้าวมันมานะครับ ขอบคุณครับ
ขอพึ่งกอไก่สองหกหกหกร้อยเอ็ดแล้วอีกขั้นหนึ่งครับปล่อยไม่หอยหีบ
ลูกผู้อู้ยุอยู่
สามไอหาสองสี่สองร้อยเอ็ดปล่อยไม่หอยหีบหาสอง
พอลูกสวัสดีครับ
สี่สองร้อย
แม่ลูก
ผู้ใดเป็นเจ้าของเนาะครับนี่
เปิดไว้เท่าไหร่พ่อลุง
เอาคันนี้ประกาศแล้วครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ไปลาไป
อ่านแล้วอีก
เศร้าเก่าครับ
อ่าน
สูงร้อยเท่าไหร่พะลุงร้อย
สำหรับเจ้าของรถทะเบียนใบไม้
โอ้ ข้าวข้าวเก้า
แม่นครับ
ต่อรองได้อีก
หนึ่งสามเก้าศูนย์มหาสารคาม
เอา ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นพะลุง
หรือว่าใบ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
เจ็ดสี่หกศูนย์
เจ็ดสี่หกศูนย์
หอยทองครับ
จากไสครับ
เอาจังซี่
จากผู้ใช้เฮ้านี่แหละครับ
เอามันหมานะครับเด้อนี่ครับแม่ลูกแม่ลูก
มีตัวหนังสือหรือว่ามีป้ายมีสิพี่น้องเขียนมานั่ครับ
คุยลุยอยู่
อ่าเจ้าของรถมันจำได้ง่ายครับ เอา
สบายดีครับลุงแม่ลูกคือเดียวเด้อนี่
แม่เดียวครับ
แม่เดียว ผสมไป
ผสมเลยเหรอครับผสมไม่เลย
สักเดือนแล้ว
ได้ยินประกาศแล้วครับ
สองรอบครับ
อืมบดบดถ้าตรวจท้องเนาะ
ยังครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสาม
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
เปิดได้แสนสาม
ฮะ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับโอ้ยังหน้าหนาใหญ่ๆ เขาไปยังทางนั้น
เขามันตำไม่
โอ้นี่มองตอนนี้แต่แต่เขาเนี่ยแหละครับทางนี้หน้าตาดีอยู่ ต่อรองไหนอยเนาะครับ
ต่อรองเลยครับ
มาจากไสกันอ่ะ
มาจากเลยเท่านี้แหละครับ
เอาฝากเบอร์ให้เพิ่นได้
ศูนย์แปดสอง
ว่าไป
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สองสองเก้า
หนึ่งสองร้อยเอ็ด
ครับ มันครับ
ไม่ไม่มองหน้าอ่าหกหก
ว่า
หนึ่งสองร้อยเอ็ด
ผมเนี่ยนี่สุดยอดของแปลกมาอีกแล้ว
เอาแม่นหยังของแปลกตินี่
ครับผมของกล้วยไทยโบราณเลยครับ
โอ้ย เขาปางสร้างเลยบาดนี่
ครับผม
แม่ลูกคือเดียวเสียสอน
แม่ลูกครับเป็นลูกสาวทะเลท่อง
ตัวเธอก็ตัวเมีย
ลบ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 
ใส่เหรอ
เอาว่าเอาตัวใช่ครับ
มือเศร้านี่ก็งัวเตะคนหัก
เอาสร้างคนบุญ
โชเฟอร์รถมาแล้วโชเฟอร์รถมาแล้ว
ครับผม
แม่
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสองครับ
แม่ก็ แม่ท้องว่าง
ท้องบ่ว่างครับผสมได้เดือนหนึ่งผสมควบตัวอยู่คอกมากครับ
โอ้โอ้อืม
อีกสิบห้ามือยี่สิบมือตรวจได้ครับลูกสาวทะเลท้อง
ครับผม เปิด เปิดไปเท่าไหร่เสีย
ห้องไว้แปดหมื่นห้าครับต่อรองได้ส่งฟรีสองร้อยกิโลคือว่า
แปดหมื่นห้าเออ เบิ่งเขามันพี่น้องเอ้ยสายอนุรักษ์เขาเบิ่งมัน
สายอนุรักษ์เขาครับ ก็คือครบตามตำราคุ้ยโบราณเขาเลยครับตัวเนี้ย
เออ
สูงก็ร้อยสี่สิบสองแล้ว
ครับผม
ครับผมเขียวยังเต็มปาก
อืม
ครับผม
เปิดได้เท่ากับว่าหันแปด
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทลูกกับลูกแม่
ครับผม ลูกตัวแม่ครับ ลูกสาวทะเลท่องความใบหลอดครับผม
เออ ครบสูตรต่อรองได้
ครับผม
รับส่ง
รับส่งคือเก่าครับ
ลูกทะเล
ลูกทะเลทองเว้ยหนาไหม
ครับผม
<laughs> หนารอครับฝากเบอร์โทรเสียสอน
ศูนย์เก้าสามครับ
ว่าไป
ศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเก้าครับ
เสียสอนมุกดาหารอ้าวมันมันนะ
สอนมุกดาหาร ในร้อยในร้อยครับในร้อย
ได้ลอยได้หอย
ไหนอะไปไหนแล้วตัวชน
ไปใส่คนแตกกันไปทางไหน
วงแตกแล้วว่ะ
แตกเบิดสอนแก้วน้ำอีกเดี๋ยวทิ้งไว้แล้ว
อยู่ข้างรถ
นะเบิ่งบรรยากาศมีหลายรสชาติเด้ครับตลาดนี่
มั่วก็ตีเขาเจ้า
งัวกะเต
ตีบักอันนั้นเจ้า
เอาเวียด เอาเวียดขึ้นรถเต็มเลยทำอะไร
มันย่านนวลกล้วยนี่
ควายตัวเนี้ยเหรอที่ชนอ่ะ
บ่โตโตเวียดย่านกล้วยเขาบ้านก็ไทยต้น
วงแตกแปดเดือน
เห็นว่าหันดาอื่นตื้นบาดนี่วงแตกบาดนี่
เอาเบิ้งนะครับเด้อ
แม่ใดเด้อแม่
ตัวหนึ่งมันมันดื้อครับ
ก็
อ่าส้นคนอ่ะ
ต้องก็ย่างเอามาให้น้อง
อ่าอยู่แถวทางด้านล่างนะครับ แถวกงไส้อะแถวกงสั้นอ่ะอาจะเอาบอกกันทุกคนนะครับ บอกกันทุกคนเลยนะที่แถวลานกาแฟครับ
สวัสดีละ
พวกท่านนะครับ
แม่ท้องวะนี่
มีคนตัวหนึ่ง
บอครับแยกลูกครับ
รู้สึกว่าที่ส้นคนอยู่ครับน่ะ
แยกลูก
ลูกน้อยๆครับแยก
เปิดไว้จักบาท
เปิดไว้เช้าเก่าครับ
เก้าเก้ารถออกมา
อ่าพวกมันดื้อมันส้นคนนะครับ
เก้าเก้าครับ
อ่าอยู่ทางพวกท่านน่ะ อ่าทางร้านกาแฟเอาบอกกันนะครับ บอกกันนะ
เอาเอา
มันขึ้นเพิ่งเหรอ
คุณ <laughs> เอาพากันขึ้นรถเอาเลยเอาตัวไฟตัวมัน
โอ้มันส้นครับเนี่ยมันสิดลง
ตัวใดอ้ายตัวใด
ตัวแม่ครับนั่นตัวมันนั่น
อ๋อมันหันหน้ามาหาเฮานี่
เออเออนั่นนั่นมันส้นแบบว่า มันส้นขนาดส้นนอนอยู่มันยังไถดินส้นอยู่
อืมเพิ่นกำลังเสียก เอาใส่ก็ไม่ถุงไว้ตัวพุ่น
มันหลอมเอาอยู่
อืม ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรไปเฮา
ศูนย์เก้าสาม
ว่าไป
ศูนย์เก้าสอง
เออ
สี่สามห้าสอง
เอามันหมานครับ ขอบคุณครับ เนาะเบิ่งพี่น้อง <laughs> เฮ้ยห้วยอารวาสขึ้นทั้งรถเชี่ยวเชี่ยวพุ่นบัดนี้ลูกชายแม่ลูก
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
อืมเอาเดี๋ยวพอเบิ่งท่านี่ก่อน
นั่นล่ะ
เปิดราคาลูก
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่พัน สูงร้อยสามเท่าไหร่
สามสิบสี่สามห้า
อืม
เดี๋ยวเขาขี่สร้างไปปราบเอง
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ว่าไป
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
อ้าวมันมานะลูกเด้อ
เอาควรจะได้มันเดือดนะครับพี่น้องเอาถอออกงานครับบอกงาน
เอาตอนนี้ยางปัตตาไดครับคุยอารวาสคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำเหนียวนะครับ สบายดี